เดินทางครับสำหรับ วี สี่ นะครับ คันนี้เป็น วี สี่ แล้วนะ คันนี้นะครับเป็นรถช่วงยาวนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่า joylong นะครับ joylong แต่เราเปลี่ยนเป็นโตโยต้าหมดแล้วเกียร์ออโต้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับครับ ทุก V ที่เราทำมาไม่มีห้องน้ำครับ คันนี้เป็นคันแรกที่เราทำห้องน้ำออกมา ผมเชื่อว่าห้องน้ำเรา ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ห้องน้ำเรา เดี๋ยวถึงก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันไปเดินทางครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ <laughs> ยังชีพเรา โอ้โห
ไม่ได้ใส่แหวน
ยังไม่ใส่จับไอ้ซ่าเลยซ่าไม่ใส่แมส
เป็นไงครับบรรยากาศตอนก่อนนอนนะครับ ดูหนังไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอกับข้าวอยู่กับข้าวยังไม่มาเลยนะที่ ขอบคุณรีสอร์ทนี้ด้วยนะ ชื่อเดอะพาร์ครังสิตนะครับเดอะพาร์ครังสิตให้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายนะครับนี่ยังไงสวยงามมากนะครับ ดู อุตส่าห์ตัดต้นไม้ให้กูเลยเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โห ดูครับทีวีเจ๋งวะล่ะ แม่รถมันสวยจริงๆขับก็ดีดี แอร์ก็เย็นเย็น
ที่ได้เจอคุณ คุณไม่ได้เหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้สักทีเดียว
นี่ แคมปิ้งที่แท้จริงนะอืม อย่างละนิดอย่างละหน่อย
กินโชว์เลยซ่า
อยู่ในปากแล้ว
มาแบงค์มา
เราแค่อยากออกไปจากที่นี่เราลงชื่อแผนเกษียณ วี ไอ พี เอาไว้เราจะไปแต่งงานที่อีโซลาพาราดิโซถ้าติดอยู่นี่เราจะเดินทางไม่ทันต้องรอคิวอีกเป็นเดือนๆหรืออาจจะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ก็ประมาณ
เป็นปีๆก็ได้เพราะงั้นเปิดประตู
ห้าทุ่มเนาะ
ห้าทุ่มแล้ว
แห่งสวยนั่นซะสติแล้ว
พี่เกียวดูหนังอะไรเนี่ย
เรื่องอีโซลาพาราดิโซนั่นแหละเจนนิเฟอร์
ป้าเปิดไว้
ฉันได้ไปอีโซลาพาราดิโซไหมเคยไหม้ถามจริงๆเหอะฉันได้เคยได้ไปอีโซลาพาราดิโซไหม
อาบน้ำเสร็จแล วโอ้ย สดชื่น เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูห้องน้ำเลยค่ะกอฟซ่า
รหัสสี่สี่ทำการล็อกอัตโนมัติแล้ว
เมื่อกี้กอฟซ่าอาบน้ำยังไงอะคะ
ก็นี่ไงฝักบัวนี่ไง
ยื่นคำร้อง
แล้วก็นั่งอาบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีที่ฉีดเนี่ยโถเราก็เปิดได้
กับทางเทเลแคก่อนปากสักทีนะบ้าเออสินางบ้า
อ่า
เป็นโถรถอาร์
อย่ามาพูดกับฉันแบบนั้นนะตามหลักฉันเป็นแม่เลี้ยงเธอเคารพกันด้วยโทษค่ะคุณผู้หญิงคุณ
วีนะก็มีเนี่ย อ่ะปิดก่อน
ป้าใส่เสื้อก่อนดีกว่าค่ะ
สินางบ้าพอได้แล้ว
ยกเลิกการเป็นสมาชิกกฎหมายเลขศูนย์
อะไรสักอย่างเหมือนเรา
สวัสดีครับเราตอนนี้เรามืดแล้วเรามาแคมปิ้งกันนะวันนี้เราใช้รถ วี สี่ นะที่เราเราเดินทางแต่กลางวันนะเรามาถึงแล้ววันนี้มาถึงเย็นหน่อยออกช้านะครับนี่ครับเหมือนเดิม Air Inverter นะครับแต่คันนี้เรามีไฟนะครับเรามีไฟอันนี้เพิ่มเดี๋ยวเปิดให้ดูมันมีลูกเล่นอยู่ นี่ดูนะท่านผู้ชม
อย่าเท้าหนู
นี่
งั้นเราปิดอันนี้ก่อนไหม
นี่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 อ่า
เพื่อปิดอันนี้อ่า
อ่าเล่น เล่น step ได้นะครับเล่น step ได้เผื่อไว้ปาร์ตี้กันสองคนนะครับนี่เปิดได้พับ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 เปิดปกติก็ได้นี่เปิดปกติก็ได้นี่คือ
อ่า แล้วถ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีได้นะครับเป็นไงชิลมากในห้องน้ำก็เช่นกันนะครับในห้องน้ำก็เช่นกัน นี่ในห้องน้ำดูไฟเทคเปิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เอ้ยไม่เปิดตรงนี้
นี่
ทำไงอ่ะไม่อยากเล่นกัน
นี่ครับมีหน้าต่างด้วยนะเรามีม่านด้วยแบบเวลา จะเข้าห้องน้ำนะครับดูวิวไปด้วยก็ได้นะครับ ตู้เย็นใหญ่ นะครับตู้เย็นใหญ่ นี่ตู้เย็นใหญ่ เปิดได้ นี่นี่โอ้โหพร้อมครันนะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บนี่ก๊อกน้ำนะครับแบบแบบไอ้นี่เลยจะไม่ได้เปิดวาล์วน้ำก๊อกน้ำนะครับแบบแบบเหมือนโรงแรมเลยนะครับนี่ หรูหราหมาเห่ามาก นะครับแล้วก็จุดเด่นของคันนี้ครับปลั๊กเรารอบคันเลยนี่เหมือนเดิม มี ยู เอส บี นะครับมี ยู เอส บี นะมีปลั๊กเมืองนอกก็ใช้ได้ปลั๊กธรรมดาก็ใช้ได้ปิดเปิดได้นี่ปิดเปิดได้นะครับปิดเปิดได้ นะครับแล้วก็นี่ควบคุมไฟนะครับควบคุมแบตลิเธียมทั้งหมดนะครับ เปิดไฟก่อนเนี่ยครับจะบอกค่าแบตนะครับตอนนี้ยี่สิบหกกว่านะเราใช้ไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะยังไม่ลดเลยแล้วนี่เป็นพวกเบรกเกอร์ทั้งหมดนะระบบไฟครับเราซ่อนอยู่ในนี้โอ้โหขุมกำลังเราอยู่ในนี้นะทั้งหมดเลยนะ นี่ครับมี มีนี่นี่ อ่า power supply นะครับ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอร์มีกันฟ้าผ่านะ ตัวนี้กันฟ้าผ่านะ นี่เบรกเกอร์ควบคุมทุกอย่างนะครับ นี่มี เอ ที เอส นี่ เอ ที เอส รุ่นใหม่เลยนะ จะเล็กแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จต่างๆนะครับ พวกนี้จะชาร์จต่างๆเลย นะ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์ชาร์จจากเอ่ออินเวอร์เตอร์อะไรก็แล้วแต่นะ นี่พวกนี้จะชาร์จหมด อันนี้ช่างเล่นเราแล้วครับ ใส่กับหัวตึงโป๊ะเดี๋ยวกลับไปแก้ <laughs> ใส่กับหัวนะ อันนี้เป็นมิเตอร์บอกไฟทั้งหมดนะครับ ที่เราใช้นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะมีช่องต่างๆให้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้เลยนี่ช่องต่างๆนะครับ ก็มีหลายช่องเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองนี่ใช้ได้โหเยอะแยะหมดเลยหกจุดนะครับ เตียงเราก็แยกได้นะ เราทำเป็นเรามีเบาะแยกจริงๆแล้วเนี่ย เรามีเบาะแยก คือตรงเนี้ยเราทำเป็นที่พิงได้ แล้วเอาเนี้ยขึ้น เราก็จะนั่งเป็นตัว ยู ได้เลยนะครับ อ่า ตรงเนี้ยนอนได้คนนะจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมา test เลยลูก
เดี๋ยวนอนเอง
อ่า อันนี้ซ่าได้อยู่แล้ว
เอาหมอนมา
นี่ไง
นี่ดูครับเนี่ยดูดิ
เอาหมอนมา
เด็กเหลือเฟือสิเกี้ยวมาเร็วเกี้ยวมาอีกคน
กว้างมากอ่ะ
นี่ตัวนี้ก็ได้
ระวังพี่เกียวทับ
นี่คือการ test ก่อนนอนนะซ่าลบให้พี่เกียวก่อน
โอ้นอน
นอนด้วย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 กันนอนด้วยกันนอนด้วยกัน
พอดี
ดี
โอ้โห ดูนะครับ สองคนน่ะ เอาจริงๆอ่ะ สองคนน่ะ
มดนอนตัวนี้ได้มด
นี่นะ
มด
นี่ครับ และบนนี้นอนได้อีกสี่อ่ะ โอ้โห คุณจะคุ้มค่านี่ แล้วทีวีนะครับ ที่นำเสนอครับทีวีเนี่ย ใหม่กิฟยังไม่ได้ถอดเลยดูนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ
หนูจะแกะเอง
เป็น Wi-Fi ในตัวเลยนะครับ เนี่ยกดได้เลยจะดูคุณจะดูอันนี้ อันนี้คือ Netflix นะ อันนี้คือ Netflix อ่ะคุณจะดู YouTube ก็ได้นี่ Netflix นะครับ YouTube ก็ได้ อ่ะ YouTube ก็ได้นะครับ คุณจะดูเอ่อเป็นพวกแอปต่างๆก็ดูได้
แล้วถ้าอยากดู YouTube ช่อง Golfza สาวพาไปมั่วล่ะคะ
ก็กดเลยครับผมนี่
อ่ะไหนไหนลองพูดให้ดูหน่อย
ง่ายนิดเดียว
หาให้หน่อย
โปรโมทช่องนี่นะ
นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นระบบเสียงแล้ว Golfza พาไปเที่ยว
ชื่อช่อง
อ๋อ
ฉันไม่
ตึงโป๊ะ
ช่อง
Golfza พาไปมั่วเดี๋ยวนะ
อาสาพาไปมั่ว
อ๋อ อะไรวะเล่นไม่มาพูดไม่ได้ยินนะครับ ต้องแกะครับต้องแกะ
เอามา
แม่เล่นฟุกตลอด ช่อง Golfza พาไปมั่วนะครับผม
อาสาพาไปมั่ว
เอ้ายังผิดอีก ช่องอาสาพาไปมั่วนะครับ
แล้ว Golfza ไปไหน
เอ้า ยังไม่ถูก
มาเดี๋ยวหนูทำเอง
ช่อง ช่อง Golfza อาสาพาไปมั่วนะครับ เอ้าช่องใครวะเนี่ยช่องเรานี่เองนะครับใครไม่รู้โอ้โหไอ้ติ๊กเกอร์เฮียนี่บังว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแกะ
โอ้บังบังโอเคนะครับกดเข้าไปเลยครับ
เฮ้ยช่องนี้มันมีอะไรอ่ะกอฟซ่า
โอ้โหช่องนี้มันมีสิครับนี
มันมีอะไรบ้าง
่
มีมีมีแคมป์
เราคือเราอย่างนี้ครับเราเป็นช่องครอบครัวเรานะเราก็จะมีการท่องเที่ยวของเรานะครับเรามีนี่ครับ camper van นะครับที่เรารีวิวเอาไว้นะครับเราสมัยก่อนเราก็กางเต็นท์นะครับเราดูได้หลายอย่างเลยนะครับนี่เข้าไปดูปั๊บโอ้โห เน็ตเร็วมากอ่ะ
โฆษณา
<laughs>
โอ้โหไข่วันนี้
เกงเขียว
เกงเขียวสัญลักษณ์ครับแหมรีวิวต้องเกงเขียวนะถึงจะมีแรง
อันนี้เกียร์เหลือง อันนี้เกียร์เขียว
เออเหมือนกันนะเขียวคนละเขียวลูก ตึงโป๊ะ โอ้วันนี้อากาศดีมากเย็นเจี๊ยบเลยแอร์
คือต้องต้องยอมรับว่า
หนาว
หนาว
คันนี้ทำไมมันยาวกว่าทุกคันที่เคยมีอ่ะกอฟซ่า
มันเป็น มันเป็นจอยลองครับเนี่ยเรามานั่งกินข้าวกันยังได้เลยเนี่ยโอ้โหดู
นอนตัวนี้ยังได้
เกียวมานั่งเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยให้โต๊ะมาดูความใหญ่
เออมานั่งปูกินข้าวกันตรงเนี้ย
เออเอาโต๊ะนะเออซ่านั่งโอ้โห
และเปิดตัวนี้
นี่ครับโต๊ะกลางยังได้เลยนะใหญ่โตโมโหระทึกมาก
เปิดตู้เย็นไม่ได้
สุดยอดเนี่ยดูดิ
เอาป้า
นอนเล่นได
นี่ดู
้
อุ้มก็นอนนะคะ
ป้า
โอเคหันมา
มันมันมันทำไมมันถึงยาวอ่ะยัง้ไม่บอกเลย
โอ คือมันเป็นจอยลองครับมันเป็นจอยลองนะใครที่เล่นรถบ้านต้องรู้ผมไม่เชื่อว่าใครไม่รู้นะคำว่าจอยลองคืออะไรจอยลองเนี่ยเป็นรถจีนแต่เป็น
พี่เกียว
rare item สำหรับคนที่ทำรถบ้านที่เป็นรถตู้
รถ มันไหลมาก
campervan นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
นั่งดี
เดี๋ยวเอามาเอามาเอามา
ความยาวเขาเนี่ย ยาวกว่ารถ Commuter ต้องเจ็ดสิบเซนนะผมวัดมาแล้วเจ็ดสิบเซนเนี่ยคุณได้ห้องน้ำคุณได้ที่เหลือ
ถ้าจะทำเป็น
เตียงนอนเนี่ยผมเคยทำไซส์นี้ตั้งแต่แรกแล้วดูดิเหลือเฟือเลยครับยาวมากนะยาวมากๆการขับขี่เนี่ยไม่ต่างครับไม่ต่างเลยผมบอกเลยไม่ต่างครับดีมากคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ผมเอาใจคนที่แบบรักสบายเผื่อคุณเหนื่อยภรรยาขับให้ลูกขับให้สบายมากครับเกียร์ออโต้
ฮะ ลูกขับให้เดี๋ยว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 
เอ อเป็นไง แอร์เย็นเพลงเพราะโอ้โหไปได้เลยแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะรีวิวข้างนอกให้ว่าข้างนอกเราให้อะไรไปบ้างนะเปรียวมากแต่อย่างหนึ่งที่คุณสบายใจได้ระบบไฟเราใช้อ่าแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับคุณนอนเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ
จะขับรถ ป้า
เดี๋ยวรีวิวให้เขาดูหน่อยว่าเรานอนได้ขนาดไหนนะครบขนาดไหนไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ป้า
ขึ้นมาเร็ว
ถ้าหนูขับรถหนูไม่รับประกันว่ารถจะพังนะ
ๆหรือนอนมุมนี้
นี่นะคะทุกคนเราก็นอนแบบ
พี่ชอบให้พี่เกียวไปรีโมทอ่ะอันนั้นอ่ะ
พอดีป้านอนสิคะ
อ่ะนอนโอ้โหเหลือเฟือสี่คน
อ่าแล้ว
ถ้าให้พี่เกียวไป
อ่าโอเค
อ่ะ
โอเค
นอนดูคลิปตัวเองไป
สุดยอดไปเลยฮะ
เอามาสลับจริงละ
นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเจอกันตอนเช้านะเดี๋ยวเรานอนกันก่อนสี่คนสบายครับผมบอกเลยเนี่ยโหเนี่ยดิ้นได้เลยดิ้นได้เลย
บ๊
ดิ้นได้เลย
ายบายเจอกันพรุ่งนี้จ้า
มา นี่เดี๋ยวหาว่านอนไม่ได้จริงดูนะครับนี่ไง
ไม่มี หมอนไม่พออ่ะ
โอ
บ๊ายบาย
้
ปิด
บาย อันนี้ครับด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ที่เก็บของนี่ช่องแรกนะครับใหญ่นู่นเลยไปข้างในเลยนะครับโอเคอ่ะมาอันนี้นะครับ ก็จะเก็บของได้เหมือนกันนี่ แล้วก็ดึงออกมาเป็นโต๊ะได้ อันนี้เราเก็บของอยู่นะเราก็ดึงออกเป็นโต๊ะได้ดึงได้ยาวประมาณนี้นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ปิด นี่นะครับข้างนี้ก็เก็บของเหมือนกัน มีกว้างมีสายยาง นะครับแล้วเราก็ดึงสายยางนี่สี่เมตรครับ ไปฉีดน้ำได้แต่เราไม่ได้เปิดปั๊มเดี๋ยวต้องไปเปิดปั๊มข้างใน นะครับ นี่เก็บอย่างนี้ <laughs> ระบบออโต้มือนะครับออโต้มือ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งลวด ได้ฟีบนี่ข้างในเลย โอเคข้างหลังก็จะไม่มีอะไรครับก็ก็ไว้เก็บของแล้วก็แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะมานั่งได้เพราะว่ามันมีหลังคาให้นะครับดึงออกมาเอาเก้าอี้มาวางได้เลยข้างหลังก็มีประมาณนี้นะโอเค วันนี้นะครับเราขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับกับการถ่ายทำเราครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆใครนะครับชอบแบบว่ามาพักผ่อนเป็นครอบครัวนะครับ ใกล้เมืองนะครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ ชื่อ The Park รังสิตนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับเขามีบะละบ้านหลายสไตล์เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ราคาเบามาก ถ้าคุณจองใน Agoda เนี่ยแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่ถ้าคุณจองใน ที่ walk in นะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีบ้านแล้วก็มีที่จอดอย่างนี้นะครับ เราก็มาจอดได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ มาได้นะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยครับ กดติดตามด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนอีกนะครับ เจอกันครับ บ๊าย ดีเซลครับ วี เจ็ด เต็มถัง
แม่จ๋า มีเด็ดให้หนูยิ้มไหม